กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่า ไม่แน่ใจว่า อัดคลิปเสร็จแล้วจะสลบไหมนะคะ เพราะว่าเพิ่งหลับมาเดี๋ยวนี้ stream ในช่องทาง TikTok นะคะ สามารถไปติดตามได้ก็จะ stream ดึกๆหน่อยจนถึงเช้ามืดเลยนะคะ เอิ่มแล้วก็ในทางด้านของกล่องสุ่มนะ วันนี้ก็มีในทางด้านของเป็น พี ดี พี นะคะ ซึ่งได้รับรางวัลการออกแบบ เป็นเกี่ยวกับทางด้านของ e-sport นะคะ ก็คือการแข่งขัน P อะไรนะ P P P W P M W C โอเค เรามาดูของกันนะคะ ก็จะมีรางวัลสุ่มครบด้วยตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ของที่เข้ามาก็จะมีของแดงทั้งหมด สาม ชิ้นเลยนะ มีทรงผมนะคะ ของแดง แล้วก็มีชุดเซตนะ แล้วก็มี skin ปืนนะคะ ทรงผม เดี๋ยวนะ <laughs> ขอ ขอแค่ได้ม่วง <laughs> อย่างวะน่ะ ของผู้หญิงน่ารักดีนะคะ ในส่วนของชุดเซ็ตก็จะมีแยกชายหญิงนะคะ ก็จะเป็นคนละแบบกัน ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ปืนไม่แน่ใจว่าจะมีเอฟเฟกต์ไหมนะ แต่โดยปกติของ พี ดับเบิลยู เอ็ม ซี เนี่ยมันจะมีใช่ไหมเอฟเฟกต์ยิง เดี๋ยวเข้าไปดูทีหลังแล้วกันเนาะ ก็จะมีไก่ด้วยนะคะ สี่ร้อย แต้ม แล้วก็สามารถเอาเหรียญเนี่ย เอาไปแลกของในวงล้อพวกนี้ได้เหมือนกัน โอเค จะมีสุ่ม สิบ ยู ซี นะคะ ก่อนสุ่มมีเหรียญอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า เหรียญ ปะ ลุยกัน เอ๊ะ ได้เหรียญเดียว ไปต่อทีละสิบเลยนะคะ สิบครั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ ยู ซี เหมือนไม่เกลือแต่เกลือนะ ระเบิดไฟ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย กราฟฟิตี้เอามายัดอีกละ เป็นของที่ไร้สาระมาก กราฟฟิตี้อ่ะ แล้วก็ส่วนมากแล้วของ Lucky Spin จะเกลือนะ ถึงแม้มันจะราคาถูกแต่ส่วนมากจะได้แลกนะคะ โห จะร้อยแล้วนะ มาแต่ระเบิดไฟนะคะ <laughs> ตอนย้อนตะตอนย้อน หนึ่งร้อยครั้งผ่านไปได้เหรียญมาประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยเหรอ ถึงไหม ระเบิดไฟได้สาม โอ้ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยไปลองกันเนาะ ได้มาสักชิ้นหนึ่งก็โอเควะ เออ ปืนมาแล้วหนึ่ง เหลืออีกสองชิ้นนะคะ ง่วง ง่วงนอน <laughs> สองร้อยละ สองร้อยสิบ สองร้อยยี่ เอาสักสามร้อยก็พอแล้วมั้ง แต่ถ้าจะไปแลกอันอื่นมันก็ไม่พอ แต่อยากได้ผมอ่ะ ผมนี่คือผมผู้หญิงนะคะ <laughs> ผมผู้ชายมันก็เท่ดีนะ แต่ข้างหลังเอามาทำไมก่อน เอาจริง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือของม่วงแรงมากนะ ตั้งแต่ปีแล้วแล้วแหละ ไม่หลุดจากสีม่วงสักทีนะคะ เดี๋ยวก็มีม่วงมาเรื่อยๆนะทุกคน สามร้อยแล้ว เอาไงดีวะ เดี๋ยวขอกดรับของรางวัลก่อนแล้วกันนะคะ รางวัลกันสุ่มครบ อย่างที่บอกไป ก็จะมีของรางวัลแจกให้นะ ยี่สิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะ มันมีภารกิจพิเศษด้วยนะทุกคน ใส่ชุดเนี่ย ชุด ชุดเนี่ย ชุดที่สุ่มอยู่เนี่ย แล้วก็ไปทำ quest นะคะ ประมาณ ห้ารอบนะ ก็จะได้เสื้อฟรี เป็นเสื้อถาวรด้วยนะ รับหมดแล้วอ่ะ ขออีกสิบหนึ่งแล้วกันนะ พอละ <laughs> มันได้จีอีกอ่ะ สรุปมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวชุดแรกเอาแล้วกัน เพราะว่าเหรียญเนี่ย น่าจะครบละ อืม สรุปล้างกระดาน ตอนแรกว่าจะเอาแค่ผม ยังไม่ล้างดิกระทะยังไม่ได้ เดี๋ยวก็ไปสุ่มวันละสิบยูซีเอานะคะ น่าจะออกแหละเนาะ กระทะออกยากออกเย็นน่ะ ไอวงมังกรอะ มังกรพังงาดอะ อีกวงหนึ่งนะ ที่เป็น Lucky Spin เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้กระทะเหมือนกันเลย ก็สุ่มวันละสิบ ยู ซี อยู่นะ ชุดมันจะมีรูปเล่นแบบอะไรอะ เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์อะ เอฟเฟกต์ของลายของเขานั่นน่ะ สีม่วง เล่นสี โอ้ อันนี้ โอ้ ต้องสีม่วงๆนะ สีม่วงอยู่ใสแดะ โอเค สรุปส่งไปทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ด ครั้งนะคะ หมดไปประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยสิบ ยู ซี เนาะ ได้เหรียญสะสมอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด เหรียญนะคะ ให้เจ้าเหรียญเนี่ยสามารถสะสมทบไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับในส่วนของ Lucky Spin สามารถใช้กับวงล้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ใส่ชุดนี้ไปทำภารกิจโดดทั้งหมด ห้า ครั้งจะได้เสื้อฟรีแบบถาวรมา หนึ่ง ชิ้นนะคะ สามารถใส่ของเพื่อนก็ได้นะ ใส่ตั้งแต่หน้าล็อบบี้ไป สามารถไปโดดได้ที่โหมดคลาสสิกแบบไม่จัดอันดับนะคะ แบบว่ากระโดดออกนอกวงไปเลยนะ เพื่อทำการทำภารกิจให้ไวยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย